สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับช่องไออุ่นไอดินพากินพาเที่ยวอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพามาดูบ้านที่สร้างไว้ที่จังหวัดชัยภูมินะคะ ตามมากันเลย ไอดินแนะนำที่นี่คืออะไร จะสร้างเป็นสระว่ายน้ำใช่ไหม ใช่ แล้วเราจะพาเข้าไปดูตัวบ้านกันค่ะ
ใช่ครับ
ทางนู้นเป็นอะไรคะทางนู้น
ตรงนี้เป็นลานค่ะ
เป็นลานโล่งๆนะอันนี้เอาไว้ทำอะไรคะ
เดี๋ยวเราจะ สร้างบ้านหลาย ๆ หลังเหมือนรีสอร์ทเลย เดี๋ยวเราตามมาดูแบบบ้านกันเลย
โอเค หลังนี้เรากำลังทำใกล้เสร็จแล้วนะคะ หลังนี้มีอะไรบ้าง หลังนี้โดยรวมๆหลังนี้ก็จะเป็น หลังเล็กๆตากอากาศอันนี้จะเป็นด้านข้างแล้วตรงนี้เดี๋ยวทำลานจอดรถข้างหน้าโอเคเดี๋ยวลองเข้าไปดูข้างในกันตอนนี้กำลังอยู่ในการก่อสร้าง นี่จะเป็นห้องโถง
อันนี้หนูจะวางโซฟาไว้ตรงนี้แล้วก็ติดทีวีไว้ตรงนั้น
เล็กๆ นี่แหละค่ะ
แล้วอันนี้ก็หนูก็จะเป็นห้องนอน
เป็นห้อง
และอันนี้ก็คือห้องสำหรับนั่งเล่น
ห้องนอนพ่อกับแม่ อันนี้ก็ ไม่เดี๋ยว อันนี้ก็จะเป็นห้องเด็ก เป็นห้องนอนหนูกับน้องตรงนี้
ตรงไหนคะไหนคะ
ตรงนี้จะเป็นห้องนอนหนูกับน้อง
นะคะ
ตรงนี้เป็นห้องน้ำ
อันนี้ห้องครัวหรือเปล่าคะห้องครัวนะครับอันนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะห้องน้
ห้องน้ำ
ห้องครัว
ำเราติดอันนี้เราจะ
ห้องนอนเราจะนอนด้วยกัน
เน้นติด แนวบานกระจกเยอะมากเลยจะเป็น ห้องเรา
เข้า
จะได้โปร่งๆจะได้โปร่งๆเราติดกระจกเยอะ
เดี๋ยวเราเข้ามาดูกัน เราเข้ามาดูในนี้กันเลย
ติดกระจก เน้นเป็นงานกระจก เดี๋ยวรอดูตอนเสร็จอีกทีหนึ่ง เนี่ยก็จะเป็นงานกระจก
ก็คือตรงนี้สมมติว่า
บ้านก็จะโปร่งมากขึ้น
อันนี้ก็จะวางที่นอนเตียงใหญ่ ๆ ไว้แล้วก็นอนด้วยกัน4 คน
โอ้โห
ส่วนคุณแม่อยู่บนรถ
โอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ คุณแม่ไม่ยอม
เดี๋ยวเราดู ที่โดยรวมด้านหลัง เราก็จะทำเพิ่มอยู่นะครับจะทำหลายๆหลังครับ จะทำหลายๆหลังอันนี้จะเป็นหลัง เรียกอะไรนะหลังต้นแบบ
ทุกคนเขาเจอนี่ค่ะ
ไม่ใช่ต้นแบบแต่ว่าหลังอื่นๆแล้วก็
เจอนี้ด้วย
อะไร
นี่ฟองน้ำ
ฟองน้ำ หลังอื่นเราก็จะทำเป็นสไตล์ที่แบบไม่เหมือนกันนะครับ ไออุ่นทางด้านนี้เป็นอะไรไออุ่น นี่ก็จะเป็นที่ละ ตรงสระน้ำนะครับตรงนี้เราก็จะขุดสระไว้สระนี้ค่อนข้างลึกเลยลึกกันเลยทีเดียว เราคิดว่าน่าจะมิดหัวแล้วครับตอนนี้ ลึกมาก
อันนี้เราจะสร้างเป็นสระว่ายน้ำ
เหรอคะ นี่สระว่ายน้ำว่ายน้ำท้องทุ่ง อันนี้ก็จะเป็นสไตล์แบบ
<laughs> แต่ว่ายังไม่เสร็จ
พักตากอากาศนะครับ ที่ต่างจังหวัด เวลาเรามาต่างอากาศเราก็จะได้พักกัน
แล้วเราจะสร้างแบบนี้หลาย
บ้านหลังน้อยๆอย่างนี้
ๆ หลังเลยค่ะทุกคน
ใช่ใช่หลาย
เดี๋ยวเราตามมามองตรง
ๆหลังแต่ว่าหลาย ๆ หลังเราจะทำเป็นคนละสไตล์กันนะ ให้ไม่เหมือนกัน ไอ้ตรงนี้หลังนึง ตรงนู้นหลังนึงอย่างนี้
เฮ้ย
จะให้เป็นแบบหลาย ๆ สไตล์หลาย ๆ แบบ
ไม่เห็นอะไรเลยค่ะทุกคน
หลังนี้เน้นกระจกนิดนึง
ไม่เห็นอะไร
โอ้ช่างมาพอดีเลยช่าง
โอ้
โอเคอะลำลาหน่อย ลำ
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ